ครับผมสวัสดีครับ ครับมาดูอีกแปลงครับ โซนนี้จะเป็น ขอนแก่นสามนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ จุดนี้ ถึงนู่นนะครับจะเป็นทองภูมิหกนะ ดูลักษณะใบจะแตกต่างกันนะครับ นี่ขอนแก่นนะครับ ใบเขาจะ ร่วงนะครับ นี่ทองภูมิใบจะ ยังอยู่ ที่เดิมนะครับ ใบไม่ร่วงนะครับนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ขอนแก่นจะสูงกว่าประมาณ สองคืบถึงสามคืบนะครับสูงกว่าทองภูมิ นะครับ อันนี้ได้ประมาณสิบเอ็ดเดือน ครึ่งนะครับ ทองภูมิก็จะตีเสมอแล้วนะครับ ตีเสมอกับขอนแก่นสามนะครับ อันนี้เป็นร่องเดียวนะครับ ร่องเดียวยัดสองหัวนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องมือนะครับเครื่องปลูกครับ เป็นสองรูนะครับ เป็นหัวสามสิบ แต่ผมแปลง ให้มันแคบนะครับ ประมาณสิบห้าเซนนะครับก็จะได้ อ้อยแบบนี้นะครับ ร่องประมาณนี้นะครับ ระยะนี้จะอยู่ร้อยหกสิบนะครับ กลางถึงกลางร้อยหกสิบเซนนะครับ ผมว่า ระยะนี้กำลังดีนะครับ อ้อยแน่นตึ๊บเลยครับ ความสูงก็ประมาณสามเมตร ขึ้นนะครับ สามเมตรขึ้น มาดูมุมนี้ครับ ของภูมิหกนะครับ ถ้าเทียบกับรถ ไถตู้แอร์ ประมาณนี้นะครับ ภูมิหก โอเคครับพี่น้อง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพามาชม ก่อนเปิดหีบอ้อยนะครับ มาดูอ้อยกัน นะครับ ถ้าสนใจพันธุ์ก็ติดต่อได้นะครับผมทองภูมิหก โอเคครับผม สวัสดีครับ ฝากด้วยครับ ช่างปิงโมดิฟายนะครับชัยภูมินะครับ